อินทกานต์ อินทกานต์ ข้าขอโทษ อินทกานต์ ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ ไกรภพตื่นขึ้นมากลางดึก สภาพร่างกายของตนเองนั้นเปียกปอนไปด้วยเหงื่อ หัวใจของชายหนุ่มเต้นแรงมาก คิดถึงความฝัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคือฝันดีหรือว่าฝันร้ายกันแน่ แต่หลายปีมานี้ไกรภพนั้น ฝันแต่เรื่องราวเหล่านี้ติดต่อกันมาหลายคืน ในความฝันตนเองนั้นได้ร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมาก และกำลังกอดร่างของชายคนหนึ่งที่เสียชีวิตไป เฮ้ย ทำไมเราฝันถึงเรื่องนี้อีกแล้วนะ ชายหนุ่มลุกขึ้นมาจากเตียงนอน เดินไปยังหน้าต่าง สองตามองไปยังป่าเขาลำเนาไพร ตามองออกไปไกลสุดลูกหูลูกตา สมองคิดไปต่างๆนานา เจ้าเป็นใครนะอินทกานต์ ทำไมข้าฝันถึงเจ้าตลอดเลย รุ่งเช้าไกรภพตัดสินใจเข้าวัดไปหาหลวงตา แล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้หลวงตาฟัง เจ้ามีบ่วงกรรมที่เคยทำไว้แต่ชาติปางก่อน บ่วงกรรมเหรอครับ ใช่ อีกไม่นานเจ้าจะได้รู้และเข้าใจเอง อาตมาบอกได้แค่นี้นะโยม หลวงตาไม่ได้บอกกล่าวอะไร ทิ้งปริศนาให้ไกรภพได้คิดเท่านั้น ชายหนุ่มกราบลาหลวงตาเสร็จสรรพก็เดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางเหลือบไปเห็นชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังมุงดูอะไรสักอย่าง ชายหนุ่มตัดสินใจรีบลงไปดูทันที อะไรเหรอครับ ดูอะไรกัน งูขาวนะสิ ไกรภพมองไปยังงูขาวตัวนั้นที่อยู่ในกรง ชาวบ้านคนหนึ่งจับได้ และกำลังจะนำไปขายทอดตลาด งูตัวดังกล่าวจ้องมองมาที่แววตาของไกรภพ ราวกับกำลังอ้อนวอนขอความช่วยเหลืออยู่ยังไงอย่างนั้น ลุงขายเท่าไหร่ครับ 2,000 โห 2,000 เลยเหรอครับลุง จะเอาหรือไม่เอาไอ้หนุ่ม งูขาวลำตัวสวยๆแบบเนี้ย หาไม่ได้ง่ายๆนะเว้ย จะเอาไม่เอา ไกรภพตัดสินใจอยู่นาน สองตามองไปยังงูตัวนี้ ลำตัวของมันมีแผลเป็น ราวกับว่าเคยถูกฟาดลงไป น่าสงสารเป็นอย่างมาก เอาก็ได้ครับลุง 2,000 ก็ 2,000 ไกรภพรับงูขาวกลับบ้านไป โดยมีชาวบ้านที่มองตามไปติดๆ พร้อมกับพูดไปต่างๆนานา ว่าชายหนุ่มคนนี้เป็นบ้าไปแล้ว ที่ซื้องูในราคา 2,000 บาท แต่งูตัวดังกล่าวก็สีขาวสะอาดแวววาว สวยจริงๆ น่าจะนำไปขายต่อได้ราคาดีอย่างแน่นอน ไกรภพส่ายหน้า ตนเองนั้นไม่คิดจะทำแบบนั้นอย่างแน่นอน ชายหนุ่มแค่รู้สึกถูกชะตากับงูตัวนี้ก็เท่านั้น สวัสดีไอ้ขาว ข้าจะตั้งชื่อแกว่าอะไรดีนะ งั้น ชื่อไอ้ขาวก็แล้วกันนะ เป็นไงบ้างเนี่ย เจ็บหรือเปล่า ที่หลังของแกมีแผลเป็นด้วย ท่าทางจะเคยถูกทำร้ายมานะเนี่ย เจ็บไหมนะ ว่าแต่ว่าไอ้ขาว แกหิวหรือเปล่าวะ ไกรภพพูดกับงูอย่างเอ็นดู ในขณะที่งูตัวดังกล่าวก็ดูเชื่องซะเหลือเกิน อะไรบางอย่างบอกกับไกรภพว่า งูตัวนี้ไม่มีวันทำร้ายเขา ไม่มีวันมาฉกกัดมาที่ตัวของเขาอย่างแน่นอน แต่ชายหนุ่มก็ยังระวังอยู่ดี เจ้ากินขนมปังเป็นไหมไอ้ขาว ไกรภพลองยื่นขนมปังให้กับงูขาวตัวดังกล่าว และก็น่าแปลกใจที่งูตัวนี้กินขนมปังเข้าไปจนหมด ข้าเพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าเจ้ากินขนมปังเป็นด้วย ไกรภพยิ้มอย่างอารมณ์ดี เขาขับรถกลับบ้าน ระหว่างทางนั้น ชายหนุ่มก็แวะลงที่ป่าก่อนจะถึงหมู่บ้าน เขาตั้งใจจะนำงูตัวดังกล่าวไปปล่อย ข้าจะปล่อยเจ้าไปนะ ไกรภพพูดคนเดียวก่อนจะค่อยๆปล่อยงูขาวตัวนี้ให้เป็นอิสระ โชคดีนะเว้ย อย่าไปหลงมาเจอคนอีกล่ะ คราวหน้า เจ้าไม่โชคดีแบบนี้แล้วนะไอ้ขาว ไกรภพปล่อยงูตัวนี้ไป สองตามองไปยังงูขาวที่เลื้อยไปอย่างช้าๆ ก่อนที่งูจะหยุดนิ่ง แล้วหันหน้ามามองที่ไกรภพอย่างอาลัย ไกรภพเองก็รู้สึกคิดถึงและผูกพันกับงูขาวตัวนี้อย่างไม่น่าเชื่อ ชายหนุ่มไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่เข้าใจว่าสุดท้ายสัตว์ป่าก็ต้องอยู่ที่ป่านั่นแหละ ถูกต้องที่สุดแล้ว เหมาะสมที่สุดแล้ว ข้าขอให้เจ้าโชคดีนะไอ้ขาว ไกรภพยิ้มก่อนจะเดินไปที่รถแล้วขับรถกลับบ้านไป ระหว่างทางนั้นชายหนุ่มกลับคิดถึงแต่งูขาวตัวนี้ หลายต่อหลายครั้งที่ไกรภพอยากขับรถกลับไปหางูตัวดังกล่าวเสียให้ได้ แต่สุดท้ายรถก็ขับมุ่งหน้าไป เป้าหมายคือบ้านนั่นเอง เป็นอะไรไปลูก ท่าทางเหมือนคนกำลังคิดอะไรอยู่ เปล่าครับแม่ คิดถึงสาวๆอยู่เหรอลูก ไม่ใช่ครับแม่ ผมยังไม่เจอคนที่ถูกใจเลยครับ เป็นงั้นไปลูกชายฉัน ว่าแต่วันนี้ไปหาหลวงตาเป็นยังไงบ้างลูก หลวงตาให้ผมหมั่นทำบุญครับแม่ ไกรภพไม่ได้เล่าเรื่องราวที่หลวงตาบอกให้มารดาของเขาได้รับรู้ เพราะกลัวว่ามารดาจะไม่สบายใจ แต่อย่างน้อยตนเองนั้นได้ทำบุญไปแล้ว ด้วยการปล่อยงูขาวตัวนั้น ทุกอย่างคงดีขึ้นแหละมั้ง เวลาต่อมา ไกรภพเอนตัวนอนลงไปบนที่นอน ก่อนนอนนั้นชายหนุ่มคิดไปว่าคืนนี้ ตนเองจะฝันถึงเรื่องเดิมๆหรือเปล่า ฝันที่ว่าตนนั้นได้พลั้งเผลอทำร้ายชายคนหนึ่งจนต้องเสียชีวิตไป แล้วตนก็ร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมาก ราวกับว่าตนกับชายคนนั้นที่มีชื่อว่าอินทการ คือคนรักกันยังไงอย่างนั้น ไกรภพหลับไปอย่างง่ายดายและแปลกใจเป็นอย่างมาก คืนนี้กลับไม่มีการฝันใดๆทั้งสิ้น ตื่นเช้ามาเป็นเช้าที่สดใสเหลือเกิน ดีเหมือนกันไม่ได้ฝันถึงแล้ว หรือนี่อาจจะเป็นผลบุญที่ตนนั้นได้ช่วยชีวิตงูขาวตนนั้นเอาไว้ก็เป็นไปได้ น่าจะใช่แหละ ชายหนุ่มคิดในใจ หลังจากนั้นเป็นต้นมาอีกหลายคืน ไกรภพก็ไม่ฝันอีกเลย ฝันร้ายหรือฝันดี ชายหนุ่มไม่อาจรู้ได้ เพียงแต่เข้าใจไปว่า บ่วงกรรมที่หลวงตาได้กล่าวทัก น่าจะชดใช้หมดแล้ว ด้วยการปล่อยงูขาวตัวนั้น แต่ความจริงแล้วชายหนุ่มไม่รู้เลย ว่างูขาวตัวดังกล่าวมาหาเขาแทบจะทุกคืน และเฝ้าดูการหลับไหลของไกรภพอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งผ่านไป7 วัน ไกรภพรู้สึกตัวขึ้นมากลางดึก ก็ตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อได้เห็นว่ามีงูขาวนอนอยู่ข้างๆกายของตน แต่เมื่อหรี่ตาดูให้ชัดเจน กลับเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังนอนหลับอยู่ นั่นแหละยิ่งทำให้เขาตกใจไปมากกว่าเดิม เฮ้ย นายเป็นใครวะ เฮ้ย ใครวะมานอนตรงนี้ ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ ชายหนุ่มตัดสินใจย่องไปดูใกล้ๆ ก็ตกใจไปมากกว่าเดิม เพราะชายหนุ่มคนนี้หน้าตาเหมือนกับชายคนนั้นที่เขาฝันถึงมาโดยตลอด อินทการ ไกรภพเผลอปากพูดออกมา ใบหน้าหล่อๆ แต่คละเคล้าความหวาน ขนตางอนโค้งได้ลายเส้นสวยงาม จมูกโด่งๆ กับริมฝีปากสีชมพูอ่อน บริเวณแก้มแดงฉ่ำ หนุ่มน้อยคนนี้หน้าตาดีมาก เรื่องเหมือนกันกับอินทการทุกอย่างไม่มีผิดเพี้ยน หัวใจของไกรภพเต้นแรง ใจสั่นรู้สึกหวั่นไหว ยามที่ชายคนที่นอนหลับอยู่ขยับตัวไปมา พลิกตัว ทำให้เห็นใบหน้าชัดเจนขึ้น ยิ่งทำให้ไกรภพใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ หัวใจที่เคยแสวงหาว่าเมื่อไหร่นั้นจะมอบจิตมอบใจให้กับใครสักคน ตอนนี้ได้มาถึงและรู้สึกพบเจอแล้ว ทำไมน่ารักจัง ไกรภพคิดในใจ มองหน้าคนที่นอนหลับอยู่อย่างเพลินตา จนกระทั่งร่างนั้นค่อยๆรู้สึกตัวแล้วลืมตาขึ้นมา เฮ้ย ตื่นแล้วเหรอวะ แหม ข้าขอโทษละกันที่ทำให้เจ้าตื่น ข้าต่างหากที่ทำให้เจ้าตื่น หนุ่มน้อยคนนั้นพูดตอบกลับมา ไกรภพมองอย่างสงสัย นายเป็นใคร ทำไมมานอนที่บ้านเราได้ ไกรภพมองชายหนุ่มตรงหน้าที่มีสีหน้าลกลน บอกมา นายเป็นใคร ข้าหลงทางมา เหนื่อยและง่วง เลยขอนอนพักที่นี่ นอนพักที่นี่เหรอ แล้วเข้ามาได้ไงเนี่ย บ้านก็ล็อกอย่างแน่นหนา หรือนายปีนหน้าต่างมา ไม่ใช่ครับ พอดี แม่ลืมปิดประตูบ้านเหรอ ชายคนนั้นพยักหน้า เราชื่ออะไรล่ะเรา ไกรภพมองชายคนนั้นที่ดูท่าทางเหมือนคนกำลังสับสน ราวกับว่าจำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ข้าจำไม่ได้เลย เราชื่ออะไร จำไม่ได้ จำได้แต่เพียงว่าผมชื่อขาว ฮะ ชื่อขาวเหรอ หนุ่มน้อยคนนั้นพยักหน้า พร้อมกับมองหน้าเจ้าของบ้าน ตนเองนั้นจำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง ไม่รู้เลยว่าตนเองนั้นคือใคร เขาจำได้แค่เพียงว่า ชายหนุ่มหล่อตรงหน้าคนนี้ได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ จากชาวบ้านใจร้ายคนนั้นที่จับตัวเขามา แล้วตนก็พยายามที่จะตามหาชายคนนี้ และเมื่อเจอก็เฝ้าดูเขามาโดยตลอด และตนเองนั้นก็กลายเป็นคนมานอนอยู่ในห้องนอนของเขาณตอนนี้ นายเป็นลูกเต้าเหล่าใคร บ้านอยู่ไหน ข้าจำไม่ได้ครับ จำไม่ได้จริงๆ สำเนียงพูดของเจ้าแปลกๆ ข้าอย่างนั้นเหรอ ครับ ข้าจำไม่ได้ แล้วยังไงล่ะ ไม่ยังไงครับ แต่ว่าข้าขออยู่ด้วยได้ไหม เฮ้ย ได้หรือวะ จะมาขออยู่ได้ไง ข้าจำอะไรไม่ได้เลย ข้าไม่รู้ว่าจะไปไหน ข้าไม่มีใครเลยนะ ไกรภพตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อหนุ่มน้อยคนนี้ขยับเข้ามาหาตนเองในระยะใกล้ชิด ใบหน้าห่างกันไม่ถึงคืบ สีหน้าออดอ้อน เขาเหมือนอินทการคนที่ไกรภพฝันถึงมาโดยตลอด หัวใจของชายหนุ่มเต้นแรงหวั่นไหว อ่ะ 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 ก็ได้ ขาวได้ยินก็หัวใจพองโตทันที เขารู้สึกรักชายคนนี้มาก รักมากตั้งแต่แรกเห็น รักมากกว่าเดิม ก็ตอนที่เขาได้ช่วยชีวิตตนไว้ จากการถูกจับกุมได้ ชื่อขาวเหรอ นายก็ตัวขาวจริงๆนะเนี่ย ข้าขาวอย่างนั้นหรือ ใช่ นายขาว และนายก็ใส่ชุดสีขาวด้วย เหมือน ข้าเหมือนอะไร ไกรภพจะบอกว่าเหมือนงูตัวนั้น แต่ก็ไม่ได้ปริปากพูดอะไร คืนนี้ทั้งคืน ไกรภพนั่งพูดคุยกับหนุ่มน้อย เขารู้สึกมีความสุขเหลือเกิน หัวใจของทั้งสองคนได้อ้าแขนรับกันและกัน รักกันโดยที่ไม่รู้ตัว และเป็นไปตามธรรมชาติ หลายวันต่อมา ไม่มีวันไหนเลยที่ไกรภพและขาวจะอยู่ห่างกัน ทั้งคู่ตัวติดกันตลอด เช่นเดียวกันกับค่ำคืนนี้ สองหนุ่มนั่งเล่นที่ระเบียงบ้าน มองพระจันทร์สวยงาม ที่ส่องแสงสว่างไปทั่วบริเวณ แต่ก็ไม่สว่างเท่ากับคนที่นั่งอยู่ข้างๆกาย ขาว นายเริ่มจำอะไรได้บ้างแล้วหรือยัง ข้าจำไม่ได้เลย จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นายก็อยู่นี่แหละ ฝ่ามือแข็งแรงของไกรภพโอบไปที่ตัวของขาวให้มาแนบชิดกับตัวเอง ทุกอย่างทำไปโดยธรรมชาติ ในขณะที่ขาวเองนั้นก็เอนตัวไป ซบลงไปที่บ่าของชายหนุ่ม ข้าขออยู่ด้วยตลอดไปได้หรือไม่ ได้สิ ข้าขออยู่ในฐานะคนรักได้ไหม ขาวถามขึ้นมาด้วยความใคร่อยากรู้ เขารักชายหนุ่มคนนี้เหลือเกิน รักจนยอมได้ทุกอย่าง คนรักอย่างนั้นเหรอ ไกรภพถามคนที่อยู่ข้างๆกาย แล้วนายรู้สึกอย่างไรล่ะ ข้ารู้สึก ข้ารู้สึกรัก ข้ารักมากด้วย ฝ่ามือน้อยๆอบกอดไปที่ลำตัวของไกรภพ หน้าซบลงไปที่อกแข็งแรงนั้นอย่างถวิลหา ในขณะที่อีกคนก็ไม่ได้ต่อต้านอะไร กลับมีความสุขเช่นกัน นี่นายรักเราเหรอไอ้ขาว ใช่ รักสิ ข้ารักมากด้วย ร่างบางกอดไปที่ตัวของไกรภพอย่างแนบแน่น ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมามองหน้าคนตรงหน้า ราวกับว่าอยากรู้เช่นกัน ไว้ข้าจะบอกนะ ว่าข้ารักหรือเปล่า ว่าข้ารู้สึกอย่างไร แต่ตอนเนี้ยขอชื่นใจก่อนได้ไหม หนุ่มน้อยตรงหน้าพยักหน้า ไกรภพพูดจบ รีบโน้มตัวเข้าไปหาทันที จูบแรกของทั้งคู่เป็นจูบที่สุดแสนจะวิเศษ ทุกอย่างดำเนินไปตามธรรมชาติ ไกรภพมองไปยังตัวขาวๆของคนที่มีชื่อว่าขาว ในสภาพที่ร่างกายนั้นปราศจากสิ่งรบกวน ไม่มีเสื้อผ้าเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ชายหนุ่มมองไปยังแผ่นหลังของคนที่อยู่ตรงหน้า หลังของนายเป็นอะไรเหรอ ข้าเป็นแผลเป็น ข้าน่าจะเป็นมาตั้งแต่เกิด ไกรภพพยักหน้า ก่อนจะดำเนินการทุกอย่างตามที่ใจปรารถนา แผลเป็นแค่นิดเดียว กับผิวขาวๆ นวลเนียน ช่างถูกใจเขาเหลือเกิน ไกรภพทำทุกอย่างตามที่เขาต้องการด้วยหัวใจ แต่ยังไม่ได้ปริปากอะไรออกไป หลายวันต่อมา เรื่องราวความรักของไกรภพและขาวเป็นที่สังเกตให้กับมะลิ มารดาของไกรภพที่รู้และเห็นทุกอย่างมาโดยตลอด ซึ่งเธอเองนั้นก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร ลูกชายจะรักใครชอบใคร เธอรับได้หมด จนกระทั่งวันหนึ่ง ความคิดของมะลิก็เปลี่ยนไป เอ๊ะ ทำไมวันนี้ลูกตื่นสายจังเลยนะ หญิงสาวผู้เป็นแม่ตัดสินใจเปิดประตูห้องเข้าไป เมื่อพบเห็นก็ตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นว่าลูกชายนั้นกำลังนอนอยู่กับงูขาวตัวใหญ่ เธอมั่นใจว่าเธอไม่ได้ตาฝาด และถ้าเดาไม่ผิด งูตัวนี้คือหนุ่มน้อยคนนั้นอย่างแน่นอน ไกร ตื่นได้แล้วลูก แค่เพียงเธอปลุก ร่างของงูขาวตัวนั้นก็กลายเป็นคนขึ้นมาทันที เป็นหนุ่มน้อยรูปงาม หน้าตาละมุน กำลังมองมาที่เธอตาแป๋ว มะลิตกใจไปมากกว่าเดิมกับสิ่งที่ได้พบเห็น งูกลายร่างเป็นคนเหรอ เธอไม่รู้ว่างูขาวตัวนี้เป็นอะไร จะเป็นพญานาคหรือปีศาจ เธอเองก็ไม่แน่ใจ เวลาต่อมา มะลิเดินทางไปพบหลวงตาทันที และเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้หลวงตาฟัง คำตอบที่ได้ยินทำเอาหญิงสาวอึ้งไปเลย เขาสองคนเป็นคนรักกันมาแต่ชาติปางก่อน เขาเป็นเนื้อคู่กันเหรอคะหลวงตา ใช่ แต่มีบ่วงกรรมทำให้จากกัน ชาตินี้เลยกลับมาเพื่อชดใช้ หรือมาทำอะไรสักอย่าง อะไรสักอย่างของหลวงตาคืออะไรเจ้าคะ อาตมาเองก็ไม่อาจรู้ได้ ถึงพูดไปมันอาจจะไม่ชัดเจน แล้วโยมต้องทำอย่างไรต่อไปเจ้าคะ หลวงตายื่นสิ่งหนึ่งให้กับมะลิ เป็นก้อนหินหน้าตาแปลกๆ คืออะไรเจ้าคะ เพชรนาคราช แล้วภาพก็ตัดไป หญิงสูงวัยผู้เป็นมารดา หาจังหวะและโอกาสที่เหมาะสม เรียกลูกชายของเธอมาพูดคุยทันที และก็คิดไว้ไม่มีผิดว่าไกรภพเองต้องไม่เชื่ออย่างแน่นอน หากแต่ไกรภพนั้นก็อดคิดและอดสงสัยไม่ได้กับคำตักเตือนของมารดา คนรักของลูกเป็นงูนะไกร งูเหรอครับแม่ ไม่น่าใช่นะครับ วันนั้นแม่เข้าไปในห้อง แม่เห็นว่าลูกนอนอยู่กับงูขาวตัวใหญ่ แม่ตาฝาดหรือเปล่าครับ แม่ตาไม่ฝาดหรอกนะลูก แม่รู้ว่าลูกรักเขามาก แต่แม่ไม่แน่ใจว่าการที่ลูกอาศัยหลับนอนกับพญานาค หรือว่าพญางูอะไรนั่น จะทำให้ลูกมีชีวิตที่สั้นลงหรือเปล่า เพชรนาคราชแม่ได้มาจากหลวงตา ถ้าใครอยากรู้ว่าคนรักของลูกเป็นพญานาคหรือไม่ หรือเป็นปีศาจงูอะไรก็แล้วแต่ ให้ลูกนำไปติดไว้ที่หน้าผากของเขานะลูก จะทำให้ทุกอย่างแสดงตนออกมา ติดที่หน้าผากเหรอครับ ผมไม่ทำ ทำไมล่ะลูก ต่อให้เขาเป็นพญานาค หรือปีศาจงู ปีศาจงูขาวอะไรก็แล้วแต่ ลูกก็รักเขาครับแม่ มะลิได้ยินก็ถอนใจ เธอคิดไว้ นี่แหละนะ เขาสองคนคงเกิดมาเป็นเนื้อคู่กันเท่านั้น หน้าที่ของเธอหมดแล้ว ที่เหลือแล้วแต่บุญแล้วแต่กรรม แม่เพียงแต่นำมาให้ลูก เผื่อบางทีอาจจะทำให้ไกรตัดสินใจอะไรเพิ่มเติมได้นะลูก มะลิเดินออกไป ปล่อยให้ลูกชายได้คิดเอง สุดท้ายแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรม ไกรภพมองไปยังสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยู่ในมือ สีหน้าของชายหนุ่มไม่สบายใจมากนัก เวลาต่อมา คืนนี้ไกรภพปล่อยให้คนรักนอนหลับไปก่อน สองตามองไปยังขาวที่นอนหลับอยู่ ชายหนุ่มตัดสินใจอยู่นาน ก่อนจะค่อยๆนำเพชรนคราชแปะวางลงไปที่หน้าผาก เพียงเท่านั้น ขาวก็ลืมตาขึ้นมาทันที เหงื่อแตกไปหมด ร่างกายดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดทรมาน
อ๋อ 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 ข้าเจ็บเหลือเกิน โอ้
ไกรภพเห็นเข้ารีบเข้าไปกอดทันที ชายหนุ่มตกใจมาก รีบนำมือไปแกะเพชรนคราชที่หน้าผากออก แต่ทำเท่าไหร่ก็ทำไม่สำเร็จ ไม่สามารถแกะออกได้
โอ้ ข้าเจ็บตัวเหลือเกิน
ขาว ข้าขอโทษ
โอ้ย ข้าปวดตัวเหลือเกิน ช่วยข้าด้วย
ขาว ข้าไม่ได้ตั้งใจ สักครู่หนึ่งร่างของขาวก็กลายร่างเป็นงูขาวตัวใหญ่ มีหงอน จ้องมองหน้าของไกรภพ สีหน้าเศร้าสร้อย น้ำตาของงูตัวนี้ไหลออกมา จริงๆด้วย ขาวกลายร่างเป็นพญานาคสีขาว ข้าเป็นพญานาค ข้าเป็นงู เจ้ารู้แล้วนะไกรภพ เจ้าคงไม่รักข้าแล้วใช่ไหม ใช่สิ เจ้าไม่เคยรักข้าเลย ข้าถามเจ้าว่าเจ้ารักข้าไหม เจ้าก็ยังไม่ตอบข้า ตอนนี้ข้าเป็นพญานาคแล้ว เจ้าคงไม่รักข้าสินะ ข้าเสียใจ ข้าจำอะไรไม่ได้เลย แต่ตอนนี้ข้าจำได้หมดแล้ว ข้าชื่ออินทการ ข้าไม่ใช่คน ข้าเป็นพญานาค เจ้ากลัวข้าหรือไม่ ข้ารู้ ข้ารู้มาโดยตลอด ว่าเจ้าชื่ออินทการ
เจ้ารู้เหรอ
ข้ารู้มาตลอด หน้าของเจ้าเหมือนกับคนในฝัน เจ้าคืองูตัวนั้นที่ข้าช่วยชีวิตไว้ แผลเป็นที่หลังของงู ตรงกับแผลเป็นที่แผ่นหลังของเจ้า รวมไปถึงเจ้าณตอนนี้ ที่อยู่ต่อหน้าข้าด้วย ไกรภพไม่กลัวเลยสักนิด สองขาเดินเข้าไปหางูตัวใหญ่ ลูบไปที่หลังของงูตัวนี้อย่างแผ่วเบา แต่กลับหนักแน่นในหัวใจ สองตาของชายหนุ่มมองไปยังตาของงูตัวนี้ที่มีน้ำตาไหลออกมา ไม่ว่าเจ้าจะเป็นอะไร ข้าก็รักเจ้านะอินทกานต์ ชาติที่แล้วข้าเผลอทำร้ายเจ้า จนเจ้าต้องจากข้าไป แต่ก่อนจะไป เจ้าได้บอกรักข้า แต่ข้านี่สิยังไม่ได้เอ่ยปาก บอกความในใจของข้าให้เจ้าได้รู้เลย ว่าข้ารู้สึกอย่างไร และเจ้ายังไม่เคยได้ยินคำว่ารักจากปากของข้า วันนี้ตอนนี้ วันที่เจ้าได้ความทรงจำกลับคืนมาแล้ว ข้าจะบอกให้เจ้าได้รู้ว่าข้ารักเจ้า ในใจของข้าไม่เคยมีใครนอกจากเจ้าคนเดียวเท่านั้น ข้ารักเจ้าตลอดไป และรอคอยเจ้ามาตลอดนะอินทกานต์ งูสีขาวน้ำตาไหลออกมา
แต่เพชรนาคราชสะกดข้าไว้แล้ว ข้าจะไม่มีวันกลับไปเป็นคนได้อีก
ไม่เป็นไร ไม่ว่าเจ้าจะเป็นอะไร ข้าก็รักเจ้า ไกรภพน้ำตาซึม เดินเข้าไปกอดงูขาวตัวนี้ ก่อนจะตัดสินใจจูบไปที่งูขาวตัวดังกล่าวอย่างแผ่วเบาและไม่เกรงกลัว ข้ารักเจ้านะอินทกานต์ ไกรภพจูบไปด้วยรัก จูบที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ ชายหนุ่มรู้สึกสบายใจที่สุดเท่าที่เคยเป็นมา ได้พูดความในใจที่เขาอยากพูดมา ตั้งแต่ชาติที่แล้วจนชาตินี้ ร่างของพญานาคสีขาวค่อยๆกลายเป็นหนุ่มน้อยเช่นเดิม ในขณะที่เพชรนาคราชแตกสลายไปในพริบตา ไกรภพมองไปยังร่างบางที่มองสบตาเขาเช่นเดียวกัน ทั้งคู่โผล่เข้ากอดกันอย่างมีความสุข สิ่งที่ค้างคาใจได้หายไป มีแต่หัวใจที่รักกันมากกว่าเดิม ไม่มีอะไรพลัดพรากความรักของคนทั้งสองไปได้